เคล็ดลับสู่ความสุขคือการได้ทำในสิ่งที่รัก และเคล็ดลับสู่ความสำเร็จคือการรักในสิ่งที่ทำชาวโรมาสเตอร์ธนนันท์ ณ ทองลายสวัสดีค่ะ ขอบคุณ Atomy Thailand นะคะที่ให้โอกาสมาแบ่งปันในวันนี้ค่ะพี่นันเองเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ พื้นเพดั้งเดิมก็เป็นคนเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะค่ะเว้นวรรคนิดนึงยากจนถูกต้องค่ะคุณเซ้งตอบถูกค่ะ คือคนแถวนั้น จะหาคนที่พอมีอันจะกินก็ต้องเป็นลูกของข้าราชการ ลูกชาวนาทุกคนก็มีฐานะ เหมือนกันนะคะพี่นันจึงมีความฝันเป็นคนที่ ดิ้นรนแล้วก็ มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตตั้งแต่เด็ก ความที่ ชีวิตเรามันเกิดมาอยู่ในสภาพที่มันแร้นแค้นเนี่ยมันจะทำให้เราแกร่ง ทำให้เราไม่กลัว ทำให้เราสามารถที่จะ กล้าเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างพี่นันเข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร ในฐานะนักศึกษาทุนโครงการช้างเผือกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็รีบเรียนรีบจบภายในเวลา3 ปีครึ่งในสาขาสถิติของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปรบมือดังๆให้กับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการในตอนที่เรียนปริญญาตรีนะคะพอเรียนจบแล้วก็เริ่มต้นทำงานเลย ในสมัย 30-40 ปีที่แล้วเป็นโปรแกรมเมอร์รู้ไหมคะเท่ไหมคะเท่เนาะคุยกับคนไม่รู้เรื่องหรอกคุยกับคอมพิวเตอร์รู้เรื่องอย่างเดียวแล้วก็เท่มากเลยเพราะไม่มีใครคุยกับคอมพิวเตอร์รู้เรื่องในสมัยนู้น พอเท่มากปุ๊บก็เครียดมากค่ะเพราะ ทุกอย่างถ้าระบบ run ไม่ได้ เธอต้องรับผิดชอบนะดังนั้นทำงานประจำอยู่ปีเดียวค่ะ รู้เลยว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์เราได้ หาอาชีพใหม่ก็คือการเข้าเป็นนักขาย ขายประกันชีวิตมา35 ปีถึงวันนี้นะคะและไม่เคยคิดแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวว่า จะไปทำธุรกิจอื่น เครือข่ายไม่ต้องพูดถึง สมัครให้เฉยๆให้กำลังใจกันลูกค้าเราทำเครือข่ายสมัครให้ทางชีวิตกับคนเป็นกุศลของเราเป็นสโลแกนแต่ว่าซื้อครั้งเดียวนะคะสินค้ามันแพงจนดิฉันแบบ บริโภคไม่ลงซื้อครั้งเดียวแล้วจบค่ะนะแต่พอมาเจออะโทมี่สายลมแห่งโชคชะตา พัดพาให้เจออะโทมี่ในวันหนึ่งนะคะอะโทมี่เข้ามาตอบโจทย์ในชีวิตนะทำให้ทุกวันนี้หลงรักอะโทมี่หัวปักหัวปั๊มเลยค่ะบางครั้งไปคุยกับลูกค้ายังบอกว่าอะโทมี่เลย คือผิดอะผิดช่องอะค่ะสมองมันสลับผิดนะคะเพราะอะโทมี่เข้ามาตอบโจทย์ชีวิตเราในตอนที่พี่นันมาเจอธุรกิจอะโทมี่ตอนนั้นร่างพังนะคะ การทำงานที่มันหนักหักโหมเพื่อจะไต่เต้าจาก เป็นคนชั้นกลางที่พอมีบ้านมีรถในกรุงเทพ ต้องใช้สังขารแลกค่ะ4 คนที่สามารถสร้างฐานะร่ำรวยขึ้นมาได้3 คนสุขภาพไปแน่นอน เหลือแค่1 คนยังไม่ไปเพราะยังไม่ตรวจค่ะ ถ้าตรวจก็ไปทุกคนค่ะเพราะว่ามันต้องใช้ ถูกไหมคะ ทำงานมากกว่าคนอื่นถึงจะได้มากกว่าคนอื่นดังนั้นพี่นัน ตับพังค่ะตอนนั้นหน้าดำนะคะหน้าดำแบบนี้เลย หน้าดำเป็น ขวานฟ้าเรียกพี่นะคะเป็นปีกผีเสื้อสองข้างนะคะก็ เข้ามาเจออะโทมี่ตอนนั้นเป็นแบบนี้ค่ะ หน้านะคะ แล้วพอผ่านไปได้ปีกว่าๆนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือ จากการกินนะเฮโมฮิมแค่1 ซองทำให้คนที่หลับในทั้งวันกลับมาทำงานได้ คุณจะตกใจไหมคุณจะกลัวไหม กลัวสิคะเขาใส่ยาอะไรเข้าไป ก็เลยต้องขับรถเข้าไปดูที่มาที่ไปที่ศูนย์การเรียนรู้ ก็เลยได้รู้ว่าเฮโมฮิมถูกพัฒนาโดยใคร มั่นใจก็กินต่อแล้วมันก็มาตอบโจทย์ชีวิตคุณแม่ก็เป็นโรคชราโรคชราคือโรคที่รักษาไม่หายนะคะถ้าเมื่อไหร่คุณหมอบอกว่าคุณเป็นโรคชราน่ะคุณต้องทำใจเลยนะคะคือเขาไม่มีทางรักษาเราแล้วชรานะคะ โรคชราสินค้าเราก็ตอบโจทย์คุณแม่อายุ84ตอนนี้แข็งแรงมาก แล้วก็คุยคำโตว่าจะอยู่ถึง109 ปี แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่พี่นันเพิ่งประสบมาเมื่อไม่นานนี้เองนี่เป็นคุณแม่ของสามีอายุ90ในวันที่12มิถุนาเนี่ยป่วยเป็นโรคสโตรกค่ะ เข้าโรงพยาบาลซีกซ้ายเนี่ยไปหมดเลยอยู่ ICU ประมาณ 5-6 วันแล้วก็มาอยู่ห้องธรรมดาอีกประมาณเกือบเดือน12มิถุนาถึง30สิงหา2 เดือนเศษๆคุณแม่อายุ90กลับมาเดินได้ปกติ ไม่มีร่องรอยของคนที่ เป็นสโตรกนิดเดียวก็ไม่เป็นดังนั้นครอบครัวไหนที่รู้จักอะโทมี่จะไม่มีผู้ป่วยติดเตียงนะคะ สินค้าเราสามารถตอบโจทย์ได้ขนาดนี้แล้วก็ มันก็นำไปสู่การแบ่งปันถูกไหมคะเรารู้ว่าเรามีของดีเราจะ เก็บไว้กินคนเดียวไหม ไปเจอคนไหนที่ป่วยเราจะบอกเขาไหมคะ เราต้องบอกด้วยอารมณ์แบบไหนอะ บอกด้วยแบบกินเลยน้องเอาไปลองกินดูเลยกินเดี๋ยวนี้เลยเอาไว้พรุ่งนี้ด้วยนะมะรืนนี้ด้วยนะ ให้กินคือการแบ่งปัน เราไม่รู้หรอกเขาจะเป็นสมาชิกจะหายไม่หายแต่เรารู้ว่าถ้าเขาได้กินเนี่ยเขาจะดีขึ้นทันทีดังนั้นมันก็เลยเกิดกลุ่มผู้บริโภคที่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้เขาได้ ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยจะมีภาวะวิกฤตมากๆเป็นตายเท่ากันในช่วงที่ให้เคมีบำบัดนะคะทุกท่าน สิ่งเนี้ยถ้าเขารู้จักเฮโมฮิมเนี่ยภาวะวิกฤตเนี้ยจะลดลงเลย เพราะสินค้าเราเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟู เขากินข้าวไม่ได้เขาต้องการโปรตีนต้องไปซื้อโปรตีนที่ไหนคะโปรตีนที่ดีที่สุดมีที่ไหนคะ อะโทมี่ค่ะเขาต้องการ boost ระบบเลือดระบบภูมิคุ้มกันต้องกินอะไรดีคะ หรือจะกินน้ำลายนกดี หรือจะกินซากไก่ดีคะ เฮโมฮิมค่ะดังนั้นเนี่ยสินค้าพวกนี้จึงทำให้พี่นันหลงรักในอะโทมี่ค่ะมันเป็น passion แล้วค่ะเราเจอคนป่วยเราจะอยากให้เขาหายเราจะอยากให้เขาดีขึ้นมันจึงเป็นธุรกิจที่แบ่งปันเราทำธุรกิจนี้เราจึงมีความสุขเพราะเราไม่ได้ทำเพราะว่าเราอยากได้เงินอยากให้ใครมา ซื้อของเราได้กำไรเราขายของอะโทมี่เราได้กำไรไหมถามจริงทุกคน ไม่ได้กำไรนะคะดังนั้นหลายคนเข้าใจผิดว่าเอาเราไม่ได้กำไรแล้วขายทำไม ต้องมานั่งเรียนแบบนี้แล้วจะเข้าใจว่าขายทำไมนะคะ อะโทมี่มันเป็นโอกาสในฐานะเด็กบ้านนอกที่มีฐานะยากจนสมัยก่อนโอกาสเดียวคือการศึกษา แต่ทุกวันนี้จบอะไรมาก็พร้อมตกงานถูกไม่ถูก แต่คนที่ไม่ได้จบอะไรเลยแต่ไปทำบ้าบอคอแตกใน TikTok ก็ได้เงินเห็นไหมคะโลกมันเปลี่ยนไปโอกาสที่อะโทมี่มอบให้พวกเราทุกคนคือเราได้เป็นเจ้าของกิจการอีคอมเมิร์ซระดับโลกค่ะ ถ้าใครอยากจะมีร้านสะดวกซื้อเป็นของตัวเองนะไม่ต้องไปลงทุน3 ล้าน 5 ล้านให้กับค่ายยักษ์ใหญ่เขาเป็นนายทุนให้เรานะคะ มาสมัคร member อะโทมี่เลยน้องเจมบอกสมัครฟรีถูกไหมคะแล้วลองซื้อยาสีฟันกับแปรงสีฟันใช้ดู ยาสีฟันเรานะคะเมื่อกี้น้องโมพูดดีมากเลยนะพี่นันมีประสบการณ์ตรง คนที่เป็นโรคเลือดออกตามไรฟันชนิดที่เหมือนนอนอมเลือดทั้งวันนะคะ ใช้ยาสีฟันต้องเปลี่ยนที5ยี่ห้อเอาเรียงเรียงเรียงเพราะเมื่อไหร่มันจำยี่ห้อนี้ได้มันก็จะเกิดอาการ ใช้จิ๋วแต่แจ๋วของเราหลอดเล็กเนี่ยค่ะ40 บาทเนี่ยค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยหายเป็นปลิดทิ้งเอาปรบมือค่ะ แล้วอย่างเงี้ย มันจะไม่ดังได้ยังไงในละแวกนะมันจะไม่ดังได้ไงอะโทมี่ อะโทมี่มันคือโอกาสที่ทำให้เราได้เป็นเจ้าของธุรกิจที่ระดับโลกร้านสะดวกซื้อเราไม่ใช่แค่คนละแวกบ้านนะแต่คนจากทั่วโลกจะมาซื้อถูกไหมคะ ผังโครงข่ายของเราเนี่ยจะลากไปทั่วโลกหมายความว่าเรามีลูกค้าจากทั่วโลกจะมาซื้อสินค้าเรา ซื้อทั้งวันและทั้งคืน ตอนนี้เอเชียกำลังจะนอนแต่ว่ายุโรปกำลังจะตื่น ดังนั้นเงินจะเข้าเราทั้งกลางวันกลางคืนโอกาสนี้รับไหมคะ ปรบมือให้กับอิมพีเรียนทุกคนค่ะวันนี้ถ้าคุณไม่มีจิตใจที่อยากเป็นอิมพีเรียนคุณไม่มีทางมาถึงโอเชียนค่ะ สกัดดาวรุ่งฝนตกรถติดค่ะ ถ้าคนไม่แน่จริงมาไม่ถึงคุณมาถึงนี่คุณเป็นอิมพีเรียนแน่นอนนะคะอะโทมี่มันเป็นธุรกิจปรบมือได้ค่ะ พี่นันวนอยู่บนทางด่วนตั้ง2 ชั่วโมงค่ะหาทางเข้าที่มันดีที่สุดไงสุดท้ายเลยไปวนค่ะเกือบไม่ทัน อะโทมี่คือมรดกค่ะ สิ่งที่คนมีลูกอย่างพี่นันนะ พี่นันมีลูก2 คน ดังนั้นสามีภรรยาก็เลย อยู่คนละรหัส เพื่อส่งต่อมรดกให้ลูก ลูกเราเนี่ยถ้าในอีก10 ปีข้างหน้า เขาจะมีรายได้เดือนละ3 ล้าน ลองจินตนาการนะ ว่าวันหนึ่งที่เราจากโลกนี้ไป แล้วเราทิ้งมรดกเดือนละ3 ล้านไว้กับลูก ลูกจะพูดถึงเราว่าอย่างไร และหลานจะพูดถึงเราว่าอย่างไร นี่คือ mission นี่คือสิ่งที่เป็นแรงผลักดันของพี่นันในฐานะที่เป็นแม่คนหนึ่งมนุษย์แม่คนหนึ่งที่อยากปกป้องลูก จนลมหายใจสุดท้ายของลูกนะ ไม่ใช่ลมหายใจสุดท้ายของเรา อะโทมี่จะทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆ Imperial คนที่9ท่านจากโลกนี้ไป แล้วท่านทำสิ่งนี้ไว้ให้ลูก พี่นันรู้สึกประทับใจมาก มีความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราบอกรักลูกได้นานที่สุด ไม่ได้ถึงแค่ชีวิตเราแต่ถึงแค่ชีวิต ลูกเลย และเหนือกว่าถึงรุ่นหลานเลย เรายังไม่เห็นหน้าหลาน แต่เราส่งความรักไปให้เขาแล้วอ่ะ เอาปรบมือให้อะโทมี่สิคะ นะคะ ดังนั้นใครอยากจะมีความสุขก็ต้องทำในสิ่งที่รักใช่ไหมฮะรู้สึกรักอะโทมี่ขึ้นบ้างหรือยังคะ ใครรักอะโทมี่คะ ไหนพูดสิคะฉันรักอะโทมี่ไหนพูดสิคะ ฉันรักอะโทมี่ ฉันรักอะโทมี่ หนทางเดียวที่จะทำให้งานออกมายอดเยี่ยมที่สุดก็คือคุณต้องรักในสิ่งนั้น ถ้าคุณรู้สึกรักอะโทมี่อะโทมี่จะไม่ใช่งานสำหรับเราอีกต่อไปแล้ว ท่านสตาร์จตุรงค์ อาทิตย์นี้อยู่นี่อาทิตย์นู่นอยู่นั่นไปโผล่นู่นโผล่นี่ทำไมท่านขยันขนาดเนี้ย เพราะท่านไม่ได้ทำงานค่ะ มันอะโทมี่ไม่ใช่งานสำหรับท่านแล้ว แต่มันคือความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วพบกันที่จุดสูงสุดของรายได้ See you at the top.
โอ้ขอบคุณมาก